ขณะนี้ ท่านกำลัง
Can you take these technological
รับชมช่อง แปด ที ซีซี ไทยเคเบิลชาแนล
systems that evolved
ออกอากาศผ่านดาวเทียม
on a planetary scale
เอ็มเอส เอส ซิกในระบบเค
and stick them in such an incredibly small container,
ยู Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหก สามห้า
disproportionate amounts of atmosphere and soil and water and ocean,
Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
and have these same principles basically function?
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นมัสเต สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่สวนลุมพินีอันเป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ พระมหาบุรุษโพธิสัตว์ สถานที่ตรงนี้นะครับเรียกว่า ชาตสถาน สถานที่ประสูติสถานที่เกิดขึ้น แห่งศาสดาเอกในโลก บริเวณสวนลุมพินีแห่งนี้ปัจจุบันนี้เรียกว่ารุมนินเด หมู่บ้านลุมพินี ในอดีตครั้ง พุทธกาลนั้น ตรงนี้จะเป็นจุด กึ่งกลางระหว่างเมืองกบิลพัสกับเมืองเทวทหะ พุทธสถานแห่งนี้เป็นสถานที่สำคัญ เป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะพระมหาบุรุษโพธิสัตว์ของพระพุทธเจ้า เป็นตำบลที่หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นสวนลุมพินีอยู่ในเขตแดนของกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ เมืองกบิลพัสจะอยู่ทางโน้นนะครับจากนี้ไปประมาณหกสิบกิโล ถึงหกสิบห้ากิโล นะครับ พระเจ้าสุโธทนะเป็น พระราชาเป็นกษัตริย์ปกครองแคว้นสักกะ ส่วนเมืองเทวทหะจะอยู่บริเวณด้านทางโน้นนะครับ ประมาณหกสิบกิโล เมืองเทวทหะเป็นเมืองหลวงของแคว้นโกริยะ ในสมัยนั้นก็มีพระเจ้าสุปพุทธะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระนางสิริมหามายาเทวี อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสุโธทนะ พระพุทธบิดาพระพุทธมารดา ได้อยู่ร่วมกันในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เป็นวันที่ดวงวิญญาณ ของพระโพธิสัตว์ คือพระเจ้าเวสสันดรหลังจาก มีพระชนมายุได้หนึ่งร้อยยี่สิบปีก็ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต แล้วก็ได้ จุติเคลื่อนย้าย มาปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระพุทธมารดาพระนางสิริมหามายาเทวี ที่พระนาง ได้ทรงพระครรภ์ถ้วนทศมาสก็คือสิบเดือน พระโพธิสัตว์เนี่ยอยู่ในครรภ์ของพระมารดานะครับสิบเดือนทุกภพทุกชาติ พอใกล้จะประสูติแล้วนะครับเป็นธรรมเนียมของหญิงในสมัยโบราณครั้งพุทธกาลชมพูทวีป จะต้องไปประสูติที่เรือนของตนเองเรือนของฝ่ายหญิง พระนางสิริมหามายาเทวีเมื่อ อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสุทโธทนะไปเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะที่เมืองกบิลพัสแคว้นสกะ พอใกล้จะประสูติก็ เสด็จโดยมีราชรถมีริ้วขบวนนำเสด็จ เพื่อที่จะไปเมืองเทวทหะมาถึงตรงนี้ เป็นเขตแดนของเมืองกบิลพัส มีอุทยาน ไม้สาละ สวนลุมพินีนะครับจะมีไม้สาละมากมาย พระนางสิริมหามายาเทวีมาถึงตรงนี้แล้วเห็นไม้สาละซึ่งผลิดอก ออกใบบานสะพรั่งผิดฤดูกาลปกติแล้วนะครับในเดือน พฤษภาคมเนี่ยมันจะเป็นหน้าร้อน ใบไม้ก็จะร่วง แต่ด้วยอานุภาพของพระโพธิสัตว์ที่อยู่ในพระครรภ์ของพระนางมายาเทวีและอานุภาพของเทวดาโดยบันดาลให้ ต้นไม้สาระดงไม้สาระที่นี่นะครับส่วนไม้สาระเนี่ยออกดอกออกใบ นะสวยงามทำให้พระนางนั้น มีความ สนพระทัยสนใจที่จะมาประทับพักผ่อนอริยบทหยุดพักตรงนี้ และตรงนี้ก็จะมีต้นไม้สาระอยู่ นะในบรรดาต้นไม้สาระมากมายที่สวนลุมพินีจะมีต้นไม้สาระอยู่ตรงนี้หนึ่งต้น พระนางมายาเทวีนะครับ เมื่อพระองค์ได้ประทับพักผ่อนอริยบทแล้ว พระองค์ก็ประทับยืนตรงนี้ นะครับเหนี่ยวไม้สาระ และทำการประสูติเจ้าชายสิทธัตถะประสูติในท่ายืน เจ้าชายสิทธัตถะเมื่อประสูติจากพระครรภ์ของพระพุทธมารดาแล้วพระโพธิสัตว์นะครับ เป็นผู้มีบุญญาธิการเดินได้เจ็ดก้าว แล้วก็พูดได้ ในบรรดาพระโพธิสัตว์สี่อสงไขยกำไรแสนมหากัปเนี่ย ประสูติจากพระครรภ์ของ พระมารดาแล้วพูดได้จะมีเพียงแค่สามชาติเท่านั้น หนึ่งเกิดเป็นมโหสถบัณฑิต สองเกิดเป็นพระเวสสันดรบำเพ็ญทานบารมีชาติสุดท้าย และ ครั้งพุทธกาลเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะพระมหาบุรุษโพธิสัตว์ ในบรรดาสี่อสงไขยกำไรแสนมหากัปที่พระพุทธองค์ได้ทรงบำเพ็ญบารมีเต็มรอบแล้ว พร้อมที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในครั้งพุทธกาลมาประสูติตรงนี้เนี่ย พูดได้แค่สามชาติ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยยืนประสูติแล้วก็ยืนชี้นิ้วไปบนท้องฟ้า เปล่งวาจาอันองอาจ ว่าอัคโคหมัสมิโลกสะเราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เชษโถหมัสมิโลกสะ เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลกเศรษโถหมัสมิโลกสะเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก อายมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพโวภพนี้ชาตินี้เป็นภพสุดท้ายชาติสุดท้ายของเรา เราจะไม่เกิดอีกแล้ว แล้วก็ย่างพระบาทได้เจ็ดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เพราะฉะนั้นภายในมายาเทวีวิหารจะมีรอยพระบาทหนึ่งในเจ็ดรอย เป็นรอยเท้าที่ พระเจ้าโสมราช ทรง สร้าง มายาเทวีแล้วก็ประดิษฐานรอยพระบาทของเจ้าชายสิทธัตถะน่าจะเป็นรอยเท้าจำลองยกเป็นบุคลาธิฐาน การที่เดินได้เจ็ดเก้าเจ็ดย่างพระบาทนี้นะครับ มีนัยยะอยู่สองประการก็คือประการแรก พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะกระจรกระจายไปในแว่นแคว้นทั้งเจ็ด ในครั้ง พุทธกาล แต่ความเป็นจริงแล้ว พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดหลายแว่นแคว้นมากกว่าเจ็ดแว่นแคว้น ประการที่สองก็คือ เจ้าชายสิทธัตถะ พระพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่ลงมาเกิดอีกในวันทั้งเจ็ด จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จะไม่ลงมาเกิดแล้วจึงเปล่ง อาภิสวาจาว่าเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกเราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกภพนี้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราเราจะไม่เกิดใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่ลงมาเกิดในวันทั้งเจ็ดอีกและไม่ต้องสวดสะเดาะเคราะห์ต่ออายุเสริมบารมีเพราะว่า พระองค์นั้น เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมีบุญมาก นั่นคือการย่างพระบาทได้เจ็ดเก้า เป็นปริศนาธรรมสอน ให้เราท่านทั้งหลายได้รับรู้ได้รับทราบ หลังจากที่พระนางสิริมหามายาเทวีประสูติ นะครับตอนนั้นก็มีพระอินทร์ลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับมาทำการ นะครับ ดูแล นะครับรักษาเขาบอกว่า มนทินในการคลอด ความสกปรกลบอะไรต่างๆเนี่ยมลทินในการคลอดเนี่ยของหญิงเนี่ยไม่มีเลยเพราะพระอินทร์เทวดาเนี่ยได้ บันดาลให้มีท่อน้ำร้อนท่อน้ำอุ่น นะครับ ได้ลงมาจากสวงสวรรค์ มาชำระล้างพระวรกายของพระโพธิสัตว์พระนางมายาเทวีหลังมีประสูติการก็ไปสรงสนามที่สระโบกขรณี เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นจุดสำคัญเป็นจุดเริ่มแรกเป็นจุดตำบลที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีอยู่สามจุดนะครับจุดหนึ่งก็คือเสาหินของพระเจ้าโสมาราช จุดที่สองคือมายาเทวีวิหารจุดที่สามก็คือสระโบกขรณี นั่นคือพุทธประวัติ ที่เราได้เรียนรู้ดอกมณฑาลบดอกบัวสวรรค์ตกลงมานะครับณ มนุษยโลก ตกมาณที่ประสูติ แล้วก็ตกมาอีกครั้งหนึ่งก็คือที่ปรินิพพาน ดอกมณฑาลบดอกบัวสวรรค์จะตกมาแค่สองครั้ง เหล่าเทวดาก็โปรยปลายนะครับทิพยมาลาปุปผามาลัยก็คือดอกบัวสวรรค์ดอกมณฑาลบเนี่ยมาทำการบูชาเจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะ อุบัติบังเกิดแล้วก็จะเป็นศาสดาเอกในโลกเทวดาจึงได้ซ่องสาธุการบรรเลงดนตรีสวรรค์ ทีนี้พุทธสถานแห่งนี้นะครับพระเจ้าอโศกมหาราชมาเหมือนกับเราท่านทั้งหลายมาหลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้วได้สองร้อยปีเศษ พอมาถึงแล้ว มีพระมหาโมคคัลลีบุตติสาเถระเป็นประธานมีพระอุปคุตตเถระผู้ที่เข้าฌานได้ไวเหมือนกับพระอนุรุทธะเถระ พระเจ้าอโศกมหาราชก็ถามว่าพระคุณเจ้า สวนลุมพินีบัดนี้ล่วงเลยมาแล้วสองร้อยกว่าปีข้าพเจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่า สถานที่ตรงไหนเป็นสถานที่ประสูติตกฟากของเจ้าชายสิทธัตถะพระพุทธเจ้าเนี่ยประสูติตรงไหนแน่ นะครับ พระมหาโมคคัลลีบุตติสาเถระท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านเข้าฌานแป๊บเดียวท่านก็จะต้องรู้ว่าตรงไหนคือที่ประสูติท่านก็ชี้ว่าตรงนี้ คือที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะที่ตกฟากที่คลอด พระเจ้าโสมราชพระองค์ก็เลยรับสั่งให้เอาเสาหินเนี่ยมาปักไว้ เสาหินของพระเจ้าโสมราชผมเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่า ทำจากหินทรายแดงนะครับทำจากเมืองจูเน่ แล้วจะสูงประมาณ นะฮะประมาณหกสิบฟุตฝังลงไปใต้ดินไม่ต่ำกว่าสิบฟุต แล้วบนหัวเสานะครับจะมีสิงโต โดยส่วนใหญ่จะเป็นสิงโตสิงโตจะมีอยู่หัวเดียว มีตัวเดียวเหมือนกับที่เวสาลีวัดป่ามหาวันที่ เรากันไปกันมาเมื่อวานก่อนนู้น จะมีสิงโตสี่หัวเฉพาะที่ปฐมเทศนาวันมะรืนเราจะไปที่ปฐมเทศนาจะมีสิงโตสี่หัว หมายถึงคำสอนพระเจ้าจะขจรกระจาย นะจะขจรกระจายไปในทิศทั้งสี่ธรรมของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะขจรกระจายไปทางทิศทั้งสี่จึงมีสิงโตสี่หัว นอกนั้นจะมีสิงโตหัวเดียว ที่ยังสมบูรณ์ก็คือวัดป่ามหาวันกับสังกัสสคีรีนครที่พระเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับในพรรษาที่เจ็ดที่เราฟังการบรรยายนะฮะบนรถเมื่อวานนี้นั่นแหละครับ แล้วจะมีแค่เฉพาะตรงนี้จุดเดียวเท่านั้นที่แปลกกว่าที่อื่น แปลกอย่างไรครับบนหัวเสาเนี่ยจะเป็นรูปวิคหกก็คือรูปม้า รูปม้านี่ครับ ตรงนี้เป็นรูปม้าหมายถึงม้ากันทกะที่นำเจ้าชายสิทธัตถะออกจากเมืองกบิลพัสไปบวชที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมานที นะฮะ รูปวิคหกเนี่ยมีมาจนถึงสมัยพศเก้าร้อยเศษพระสมณฟาเหียนมาท่านเขียนบันทึกการเดินทางว่าข้างบนหัวเสามีวัดวาอารามมีพระสงฆ์เป็นพันๆรูปมีวัดวาอารามอยู่แล้วก็มีรูปวิคหกนี่อยู่ข้างบนแต่หลังจากนั้นแล้วนะครับ เสาหินนี้นะก็ก็หักลงมาก็จะเหลือแค่นี้อันนี้คือ นะครับรูปวิคหกนะครับ มันจะหล่นอยู่ไปข้างล่างเนี่ย แต่ทีนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยฝรั่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขามาจากอังกฤษนะครับมายกขึ้นนะครับเนี่ย มาให้ดูเป็นอนุสรณ์ที่เรียกว่านี่เป็นรูปวิคหกรูปม้านอกนั้นจะเป็นรูปสิงโตหมดมีเฉพาะที่ประสูติอย่างเดียว แล้วตรงนี้จะมีอักษรพรามณีเนี่ยที่เขียนไว้เดี๋ยวไปด้านหน้าท่านจะได้เห็น เขียนเป็นอักษรพรามณี อักษรพรามณีนี้นะครับมีการแปลมาเป็นภาษาไทย ใช้เวลาแปลนานครับถึงเจ็ดปี แปลเป็นภาษาไทยว่าพระเจ้าปิยทัสสีคำว่าปิยทัสสีหมายถึงพระนามาภิไธยของ พระเจ้าโสมราชถ้าเราบอกว่าพระปิยมหาราชคือพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ถ้าบอกว่าพระพุทธเจ้าหลวงพระปิยมหาราชหมายถึงรัชกาลที่ห้าเพราะฉะนั้นพระเจ้าปิยทัสสีหมายถึงนามาภิไธย ที่คน ให้ขนานนามพระเจ้าโสมมหาราชว่าปิยทัสสีผู้เห็นแล้วเป็นที่รัก พระเจ้าปิยทัสสีครองราชสมบัติได้ยี่สิบปี พระองค์ได้เสด็จมาที่สวนลุมพินีรู้ว่าตรงนี้คือสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงรับสั่งให้เอาเสาหินมาปักไว้ตรงนี้และให้เก็บส่วยภาษีอากรของชาวบ้าน ลุมพินีเพียงแค่หนึ่งในแปดส่วน แปดส่วนเนี่ยเก็บแค่ส่วนเดียว อีกเจ็ดส่วนถวายเป็นพุทธบูชา ให้ชาวบ้านแถวย่านนี้ได้รักษาดูแลพุทธสถานแห่งนี้ เพราะถ้าเก็บแปดส่วนชาวบ้านก็จะไม่ค่อยสนใจ นี่คือกุศโลบาย ถ้าเก็บแค่ส่วนเดียวมีสวนลุมพินีมีที่ประสูติอยู่ชาวบ้านก็จะได้รักหวงแหน ก็จะได้เสียภาษีน้อยก็ช่วยกันบำรุงรักษา พระเจ้าโสมาราชเอาเสาหินมาปักไว้ตรงนี้นะครับ เป็นอักษรพรามณี เราจึงได้รู้ว่าตรงนี้คือที่ประสูติ ของเจ้าชายสิทธัตถะ เพราะมีศิลาจารึกเหมือนกับศิลาจารึกของพ่อขุน รามคำแหง มหาราชอาณาจักรสุโขทัยที่ยิ่งใหญ่ของไทยเรา แล้วพระองค์ก็สร้างวัด แปดหมื่นสี่พัน วัด วัดลุมพินีแห่งนี้ เป็นหนึ่งใน แปดหมื่นสี่พัน วัด สร้างเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน เจดีย์ เจดีย์มายาเทวีวิหารสถูปตรงนี้ก็เป็นหนึ่งใน แปดหมื่นสี่พัน แต่ที่มันเป็นรูปลักษณะแบบนี้ เพราะว่ามัน สองพันสามร้อย กว่าปีมาแล้วครับ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นเรื่องธรรมดา รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามแล้ว ที่มีการซ่อมมีการทำใหม่ นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สาม เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน เราจะเห็นว่าโครงสร้างของอิฐในสมัยก่อนเนี่ย อิฐในสมัยก่อนเนี่ยประมาณศอกหนึ่ง เพราะว่าคนในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยสูงแปดศอก อันแสดงว่าคน สองพัน กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคนสูงฝรั่งเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อย กว่านะ เราเห็นอยู่เป็นเรื่องธรรมดาสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยก็สูงประมาณแปดศอกก็ประมาณ สองร้อย เซนติเมตร เพราะฉะนั้นอิฐจึงเป็นอิฐใหญ่ สองพันสามร้อย กว่าปีเขารักษาโครงสร้างไว้เขาเอาเอาเหล็กมาดามไว้ เพื่อให้รู้ว่านี้เป็นโบราณสถานเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นมายาเทวีวิหารเนี่ยจึงเป็นสถูปสถูปหนึ่งที่พระเจ้าโศกมาราชสร้างไว้ สร้างวัดวาอาราม วัดนี้ก่อนที่จะถูกทำลายเนี่ย พระสำราฟาเหียนมาปี เก้าร้อย กว่า ท่านก็เขียนบันทึกไว้ในการเดินทางว่ามีเสาหินมีรูปวิกหกอยู่ข้างบนเป็นรูปม้า มีพระสงฆ์อยู่มีชาวพุทธอยู่บริเวณนี้ มีวัดอยู่ พระสงฆ์ยังอยู่ แล้วพระถังซัมจั๋งมาท่านก็เขียนลายแทง ท่านก็เขียนเป็นบันทึกการเดินทางไว้เหมือนกันว่ามีพระสงฆ์อยู่ มีวัดวาอารามมีชาวพุทธอยู่ วัดคือวัดที่พระเจ้าโสมหาราชเนี่ยสร้าง ก็เจ้าวาดองค์ไหนมาก็ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆ เหมือนวัดพืชอุดมเนี่ยหลวงพ่อท่านมรณภาพแล้ว องค์ใหม่ขึ้นมาก็ต้องดูแลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยังวัดยังคงอยู่ นะครับ วัดในสมัยอดีตสุโขทัยนะครับ สมัยเชียงใหม่เนี่ยเราก็ยังเห็นเป็นวัดวาอารามยังสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ พระปฐมเจดีย์เห็นไหมครับ ยังสมบูรณ์อยู่ เพราะมีการซ่อมแซมมีการบำรุงพันปีสองพันปีก็ยังคงอยู่ แต่พุทธสถานต่างๆที่ยังไม่คงอยู่เพราะอะไร เพราะว่าเกิดจากภัย ภัยจากภัยจากมนุษย์มนุษย์ที่นับถือศาสนาอื่นต่างศาสนา ดังที่ผมเรียนให้ทราบว่าอิสลามเข้ามามุสลิมเข้ามา มุสลิมเติร์กเข้ามา ปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด เป็นช่วงที่เกิดการเผาทำลายวัดวาอารามพุทธสถานต่างๆนะครับที่แห่งนี้นะครับเสาหินเนี่ย นะ เป็นหินก็เลยยังคงอยู่ได้แต่ว่าที่เป็นปูนที่เป็นอะไรต่างๆเนี่ยถูกเผาถูกทำลายพระสงฆ์ถูกฆ่าหนีตายกันหมดแล้วมันรกร้างว่างเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่รกร้างว่างเปล่าแค่ปีสิบปีห้าสิบปีร้อยปีแต่มันรกร้างว่างเปล่าไม่มีใครสนใจไม่มีใครดูแลเลยนะครับเป็นเวลาเกือบเจ็ดร้อยปี หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยปีตอนที่อิสลามมุสลิมเนี่ยปกครองอินเดีย แล้ว อังกฤษเข้ามาปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบที่เข้ามาเริ่มเข้ามาขับไล่นะครับพวกอิสลามพวกมุสลิมที่ครองประเทศปกครองประเทศอินเดียชมพูทวีปนะครับมาเรื่อยๆนะครับเป็นเวลา หกเจ็ดร้อย ปีเนี่ยอังกฤษเนี่ยขับไล่ขับไล่ราชวงศ์โมกุลสุดท้ายออกไป แล้วก็หันมาฟื้นฟูพระพุทธศาสนา นะครับแล้วก็ตั้งคณะสำรวจตรวจสอบขุดค้นพุทธสถานต่างๆโดยมีลายแทงนั่นคือบันทึกการเดินทางของพระสมณะฟาเหียนปีพศเก้าร้อยกว่าปีพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าของพระถังซัมจั๋งที่สำคัญสำคัญทั้งสององค์ยังมีพระสงฆ์อื่นๆสมณะอี้จงอะไรมากมายนะครับอีกหลายๆรูปที่บันทึกการเดินทางไว้แต่สำคัญคือสององค์เนี้ย นะครับก็เอาบันทึกการเดินทางเนี้ยมานะฮะเป็นลายแทงแล้วก็ท่านอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมนะครับท่านเป็นหัวหน้าคณะในการขุดค้นพุทธสถานต่างๆจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ไม่มีวัดวาอารามให้ พระสงฆ์ได้อยู่เพราะว่ามันรกร้างว่างเปล่ามาเป็นเวลาถึง หกเจ็ดร้อย ปี วัดเราเนี่ยในกรุงเทพในเมืองไทยเราวัดร้างเยอะแยะเพราะขาดนะฮะขาดกันขาดกัน <coughs> การต่อเนื่องก็เลยกลายเป็นวัดร้างไม่มีอะไรหลงเหลือนะฮะแทบจะไม่มีซากอะไรเลยแต่นี่มันประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย ปีแต่ที่เป็นอย่างนี้นะครับที่เป็นซากปรักหักพังที่เราเห็นอยู่นั่นก็คือซากวัดวาอาราม นี่คือพุทธสถานครับ นะที่ได้เป็นปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ก็เป็นมรดกโลกแล้วคณะกรรมการสวนลุมพินีเขาดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นเรามาถึงตรงนี้แล้วคือที่ประสูติเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นคือไตรลักษณ์ลักษณะแห่งความเป็นจริง เราได้มาถึงตรงนี้เราก็เข้าใจว่าอ๋อตรงนี้เป็นอย่างไรอย่างไร เราก็จะได้บูชาและปฏิบัติบูชาไม่สบูชาต่อไปนี้นะครับเราก็จะ อุทิศส่วนบุญกุศลแผ่เมตตาแล้วก็จุดเทียนเวียนเทียนนะครับ เอนะ พุทธังอภิปูชยามะ พุทธปูชา มหาเตชวันโต ธัมมปูชา มหาปัญโย สังฆปูชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิปูชยามะ อิมินา กตปุญเยนะ ลุมพินีวเน ภควโต ชาตฐานัง ปูชนะ วเสนะ ขอเดชะ บุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้ตามรอยบาท พระศาสดา มายัง สวนลุมพินี อันเป็นสถานที่ประสูติ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้สวดมนต์ ปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา ในวันนี้ ขอกุศลอันนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้า มีสุขภาพ พลานามัย ที่แข็งแรง สมบูรณ์ ปราศจาก ทุกโศกโรคภัย เคราะห์หามยามร้าย อุปัทวันตราย ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้า ได้เกิดใหม่ ในภพภูมิที่ดี ในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มีสามีภรรยา ลูกหลาน และบริวาร เป็นคนดีมีศีลธรรม ทุกภพทุกชาติ ขึ้นชื่อว่า ความยากจน ข้นแค้น อนาถา ทุกขตะเข็ญใจ ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง อย่าได้เกิดมี แก่ข้าพเจ้า ทุกภพทุกชาติ ขอให้ข้าพเจ้า ได้ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เกิดในพระพุทธศาสนา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ข้าพเจ้า มีลาภมียศ มีสุขสรรเสริญ มีทรัพย์สริงคาร มีบริวาร และมีปัญญาบารมี ทุกภพทุกชาติ ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุมรรคผล เข้าถึงพระนิพพาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้านี้เทอญ วะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตร ลติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตัง วินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เมติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรปุญญาเขตังโลกัสสะ